นี่นะครับ ทะเลแหวกอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเป็นเนินดินนะครับ ที่มันแหวกออกจากกันนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ทะเล อ๋อ ฝั่งนี้ก็ทะเลนะครับ นี่ แล้วมันจะมีเนินตรงกลางนะครับแหวกไปจากฝั่งนู้นนะครับ นู้นไกลๆหน่อยนะครับ ก็จะเดินมาตรงนี้เป็นลาน กว้างอยู่นะครับ ตรงนี้ ใครจะเอาเต็นท์มากาง นะครับ จัดกิจกรรมก็ได้นะครับ นี่คือ อำเภอศรีขอรภูมินะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อ๋อไม่ถึงครับ อยู่ไกลมากครับ ตอนนี้ผมเดินจากจาก ทางเข้ามานะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จะมาสุดตรงที่ เป็นเนินดินนะครับ ตรงนี้จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้ครับ มัน มันถูกแหวกออกแล้วนะครับ ทะเลนี้ก็ อ่าก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่เขาเรียกว่าทะเลแหวก เพราะว่ามันมีอ่า นะครับ มันมีคันดินอยู่ตรงกลาง ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ คนมาเที่ยวเยอะครับ เด็กๆมาเล่นน้ำ น้ำไม่ลึกมากครับ ก็มีร่มชูชีพ มีห่วงยางให้เช่านะครับ ก็มี อ่าร่ม มีเต็นท์นะครับ ไว้คอยบริการนะครับ ร่มก็เป็นร่มใหญ่นะครับ ก็ราคาร้อยเดียวครับ ไม่แพงมากครับ ถ้าเรามีเต็นท์มีผ้าใบก็มากางเองได้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกนำมาหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวผมครับ ก็ร้อยเดียวไม่ใช่ปัญหาครับ ก็สามารถ เช่าแล้วก็นั่งเล่นใต้ร่มก็ได้ครับ แต่วันนี้ ขณะนี้ ก็ ไม่ค่อยร้อนนะครับ นี่ดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเมฆสลัวๆนะครับ ไม่มีแดดนะครับ แต่อุณหภูมิก็ อบอ้าวอยู่นะครับ วันนี้วันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ บริเวณนี้ข้างในนะครับ มันลึกมากก็เลย อ่าไม่ใช่น้ำลึกนะครับ เดินออกจากปากซอยมาลึกมากประมาณห้าร้อยเมตรก็เลยไม่ค่อยมีใครเดินมาถึงนะครับ ส่วนมากเด็กๆก็จะเล่นอยู่ ใกล้ๆฝั่ง ทางเข้านะครับ เพราะตรงนั้นมี จุดบริการพวกห่วงยางพวกชูชีพนะครับ พวกเต็นท์พวกร่มให้เช่านะครับ ก็จะมีคนเล่นเยอะหน่อย ส่วนข้างในลึกๆนี่ก็ ไม่มีใครมาปักร่มนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครเดินมา อีกอย่างหนึ่งคงจะ เดินมาไกลแล้วไม่ไหวขี้เกียจเดินไกลก็เลยเล่นกันใกล้ๆนั้นนะครับ